Hi สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน พบอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูราก็จะพาเด็กไปทำแบบฝึกเสริมพัฒนาการในเรื่องราว อ่านเขียนภาษาอังกฤษกันต่อนะคะเด็กขาใน The Best Kindergarten English Book 2 ซึ่งจะเป็นคำศัพท์อะไรบ้างนั้นเด็กคะ ไปค่ะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เอาละค่ะเด็กขาต่อไปนะคะลูกให้เด็กเปิดหนังสือไปหน้าเท่าไหร่คะลูก 48 ก็คือ 48 48 นะคะก็คือ lesson 4 body ก็คือนะคะเกี่ยวกับร่างกายของเรานั่นเอง เด็กๆก็คงจะชำนาญแล้วใช่ไหมคะ อันนี้อ่านว่า head head แปลว่าอะไรคะลูก แปลว่าศีรษะนะคะ เราดูซีกฝั่งนี้ก่อนนะคะ eye ก็คือตา ear หู mouth ปากนะคะ ดูซีกฝั่งนี้ก่อนเลยนะคะ ต่อไปนี่อะไรคะลูก นี่หัวเข่านะคะ เอาละค่ะ เราดูร่างกายต่อไปดูซีกฝั่งนี้ค่ะเด็กคะ เด็กต้องคล่องแล้วใช่ไหมคะ อันนี้อ่านว่า hair แปลว่าอะไรคะ ผม nose จมูก neck คอ arm แขน hand มือ leg ขา foot เท้าใช่ไหมคะเด็กขาตรงนี้เด็กๆก็นะคะ ฝึกอ่านหน้านี้แล้วก็ระบายสีได้เลยค่ะเด็กขาระบายสีตกแต่งนะคะ แต่งตัวให้น้องสวยๆได้เลยนะคะ ค่ะเด็กๆขาเด็กเปิดหนังสือไปหน้า 49 นะคะลูก 49 นะคะ 49 คำสั่งมีอยู่ว่านะคะลูก Practice reading and writing by using the following words นะคะ ฝึกอ่านและเขียนตามรอยประเลยค่ะ ดูข้อที่ 1 เลยค่ะเด็กขาว number one นั่นคือภาพอะไรคะ ตา ตาภาษาอังกฤษว่า eye E Y E eye ตาตอตานะคะ ต่อไปค่ะ number two นะคะ ภาพหูก็คือ ear ear E A R ear หูหอหูหู ต่อไป number three นะคะก็คือศีรษะนะคะคำนี้อ่านว่า head ศีรษะ H E A D head ศีรษะสรออีสีสอสะศีรษะนะคะ ต่อไปคำที่ 4 number four ก็คือปาก ปากภาษาอังกฤษว่า mouth mouth F ขอโทษค่ะ M O U T H M O U T H ก็คือ mouth แปลว่า ปากนะคะ ต่อไปค่ะ number 5 จมูกนะคะ จมูกภาษาอังกฤษว่า nose นะคะ nose สะกดด้วย N O S E N O S E nose จมูกจมอูกจมูกค่ะเด็กขา เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ number 6 number 6 ก็คืออะไรคะลูก คอนะคะ คอภาษาอังกฤษว่า neck neck คอ N E C K neck คอ คอโอคอ ต่อไปค่ะ number 7 นะคะ แขนนะคะ arm แขน A R M arm แขน ขอ N นแขนนะคะ ต่อไป number 8 ก็คือมือ hand มือ hand มือ H A N D hand มือ มออือมือ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 9 นะคะ number 9 ก็คือขาค่ะ ขา leg ขา leg ขา L E G leg ขา ขออาขา ต่อไปข้อที่ 10 ค่ะ หัวเข่านะคะ ก็คือ knee หัวเข่า K N E E เข่านะคะ knee แปลว่าเข่าค่ะเด็กขา ต่อไปค่ะ ข้อ 11 7 นะคะ ข้อ 11 ก็คือเท้านะคะ เท้าภาษาอังกฤษว่า foot foot F O O T foot เท้านะคะ ทอเอาเทาเท้าโทเท้านะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กขา เด็กๆคล่องแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะลูก เราไปเปิดหนังสือไปหน้า 51 นะคะ เมื่อกี้หน้า 50 นะคะ หน้า 11 ก็คือคำสั่ง เรามาดูคำสั่งเลยค่ะ Write the missing characters to complete the words นะคะตรงนี้เลยนะคะลูก เรามาดูกันค่ะ ก็บอกว่า เติมตัวอักษรที่หายไปให้ถูกต้องนะคะ เติมตัวอักษรที่หายไปให้ถูกต้องค่ะ เรามาดูข้อที่ 1 เลยนะคะ number one เราคือตำเนียนว่า mouth mouth จากนั้นตัวนี้ตัวอะไรหายไปคะลูก หนูก็เขียนลงไปเลยก็คือตัว O ใช่ไหมคะ หนูก็เขียนอักษรตัว O ให้เท่ากับของเดิมเลยนะคะ ต่อไปค่ะเด็กขาเรามาดูข้อที่ 2 number 2 ก็คือ nose nose อะไรคะลูก จมูก จากนั้นตัวอะไรหายไปคะลูก ตัวอะไรหายไปคะ ก็คือตัว S นะคะ S หายไปหนูก็ใส่ลงไปเลย ต่อไปข้อที่ 3 ear นะคะ ear ก็คือหูตัวอะไรหายไปคะลูกตัว A หายไป A นี่เขียนได้สองแบบนะคะคุณครูก็เขียนแบบนี้ตามที่เขาไว้ตามตัวอย่างของเขาตัว A นะคะ ตัว A เขียนแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 number 4 neck neck คอ ฉะนั้นหนูเติมตัวอักษรอะไรไปคะลูก ตัว E นะคะ ตัว E เติมลงไปเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะลูก arm แขนตัวอะไรหายไปคะลูกแต่เด็กนะไม่มั่นใจก็เด็กบางคนนะคะ ไปดูของเก่ามาได้เลย หน้าเก่าด้านหน้าหนูเปิดไปดูได้เลย อันนี้ก็หนูเขียนตามครูได้เลยค่ะลูก arm แขนหนูก็เขียนตัว R ลงไปนะคะเอาละค่ะซีกฝั่งนี้นะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูซีกฝั่งนี้เลยซีกฝั่งนี้เลยก็คือข้อที่ 6 number 6 ตัวอะไรหายไปคะลูก leg ขาก็คือตัว L ฉะนั้นตัว L ต้องตัวสูงกว่าของเดิมนะคะ ตรงนี้ต้องสูงนะคะ ต่อไปค่ะดูข้อที่ 7 7 ก็คือ knee knee แปลว่าหัวเข่าอักษรอะไรหายไปคะลูกตัว N นะคะ N หายไปหนูก็ใส่ลงไปเลย ข้อที่ 8 ค่ะลูกข้อที่ 8 นะคะ foot เท้านะคะ foot เท้าตัวอะไรหายไปคะตัว O อักษร O หนูใส่ลงไปเลยนะคะให้เท่ากันเลยอย่าใหญ่เกินนะคะ ดูของเก่าหนูเปรียบเทียบนะคะ ต่อไปค่ะ number 9 ข้อที่ 9 นะคะ ตัวอะไรหายไปคะ hand hand มืออักษรอะไรคะลูกตัว H H นะคะ ตัวนี้นะคะคล้ายตัว N หางยาวขึ้นไปเลยเห็นไหมคะ ต่อไปสุดท้ายค่ะลูกขาสุดท้ายเลยนะคะ ตัวอักษรอะไรคะลูก head ศีรษะนะคะใส่ตัว E ลงไปเลย เยี่ยมเลยค่ะเด็กทุกคนค่ะวันนี้คุณครูก็ขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ